คู่ที่ 2 ผมหยิบยกไปรายการเบลเยียมคัพนะครับเป็นบอลถ้วยของทางด้านประเทศเบลเยียมนะครับคลับบูธนะครับพบทางด้าน US ลูเวนนะครับคิกออฟในเวลาตี 2:45 นาทีนั่นเองครับผลงานของทางด้านคลับบูธนะครับ5เกมล่าสุดนะครับชนะ4ครับเสมอ1นะครับในเกมล่าสุดนี้ก็เปิดบ้านครับเอาชนะทางด้าน เวสโตโลครับไปที่นะครับ4-3ครับในส่วนของทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้าน US ลูเวนนะครับ5เกมล่าสุดครับชนะ3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้1ครับในเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเบียร์ช็อตไปที่2-0ครับสภาพทีมนะครับความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านครับคลับบรูซนะครับเกมวันนี้จะไม่มีทางด้านแม็กซิมเดคุยเปอร์ครับบียอนไมเยอร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับในส่วนของการจัดเซตขุมกำลังวันนี้นะครับจะใช้งานทางด้านสกอปโอแซนะครับดาวยิงประจำทีมครับยืนไปทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านครับฮันวานาเคนนะครับรวมถึงทางด้านคริสตอโซลิดนะครับเป็นตัวเชื่อมเกมนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้าน US ลูเวนนะครับวันนี้จะไม่มีทางด้านอันเตียมชูกี้ครับเซนเตอร์แบ็คครับรวมถึงทางด้านดิโฟเฟนทิงนะครับแบ็คขวานะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับในส่วนการจัดเซตขุมกำลังวันนี้จะใช้งานทางด้านอิทวูเอมิซี่นะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านสเตฟานมิโทวิชครับยูเซฟมาซิกนะครับรวมถึงด้านวิลเลียมบาริวิซ่านะครับเป็นตัวนะครับเชื่อมเกมนั่นเองนะครับในส่วนนะครับสถิตินะครับในการเจอกันครับเล่นในบ้านของทางด้านคลับบูธนะครับ ก็คลับบูธนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้าน US ลูเวนไปที่3-1ครับก็ต้องบอกว่านะครับความเหนือชั้นนี่คลับบูธนะครับเหนือชั้นกว่าทางด้าน US ลูเวนพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านศักยภาพของทีมครับนักเตะครับปัจจัยหลายๆอย่างครับก็ต้องบอกว่า US ลูเวนนี่สู้ทางด้านคลับบูธไม่ได้เลยนะครับส่วนนะครับสถิติในการเจอกันครับทางด้านคลับบูธนี่ก็ข่มทางด้าน US ลูเวนอยู่หลายช่วงตัวเลยนะครับแถมในฝั่งทีมเยือนนี่เวลาเล่นนอกบ้านก็เล่นไม่ดีด้วยนะครับวันนี้ผมเชื่อว่านะครับคลับบูธน่าจะเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้าน US ลูเวนไปได้ครับด้วยสกอร์ระยะห่างถึง2ประตูนะครับวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านคลับบูธเจ้าบ้านไปได้เลยครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับบ้านเขียวครับ CH09 นะครับมีแอสไตล์หน้าครับมีทั้งข่าวสารกีฬานะครับวงการฟุตบอลแล้วก็มวยไทยนะครับรอท่านอยู่ครับในกลุ่มในชมรมครับ